สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกท่านเป็นผู้บูรณะองค์พระธาตุพนมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หลวงปู่เล่าว่าได้ไปเล่าเรียนวิชาและศึกษาธรรมะกับหลวงปู่รอดแห่งวัดทุ่งศรีเมือง รวมทั้งหมด สาม ปีเต็มด้วยกันนะครับ ใช้การเดินทางโดย ล่องเรือกลไฟว่าอย่างนั้นนะครับล่องเรือกลไฟตามลำน้ำมูลมาขึ้นฝั่งที่เมืองอุบล ก็น่าจะเชื่อได้ว่าน่าจะมาขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำของวัดสุปัตนะครับที่นั่นเป็นท่าน้ำโบราณเก่า หลังจากนั้นได้ไปร่ำเรียนวิชาบาลีกับพระครูสาธุธรรมจารีหรือหลวงปู่